ครับ อันนี้ก็ murakami อีกเล่มหนึ่งนะครับ อันนี้ผมพูดไปแล้ว ก็วางไว้สลับหน่อย มันใกล้มือ คืออันนี้เป็นนักเขียนนวนิยายแนวเป็นอาชีพนวนิยายเป็นอาชีพ คุณอัด คือผมอยากรู้ไงว่า murakami ทำงาน นักเขียนทำงานยังไง คือจริงๆผมจะบอกว่าผมอ่านของ แฮมมิงเวย์แล้วนะ จดหมายถึงชาลส์คริปเนอร์ นะครับ แล้วก็ของจอห์นสไตน์แบกก็อ่านแต่ผมไม่รู้ว่าผมยังหนังสืออยู่ไหนจะได้เอามาให้ดูรีวิว แต่ว่า แล้วก็สตีเฟนคิงก็มีคนคือนักเขียนดังๆที่เขียนชีวิตตอนเขียนนิยายอ่ะตอนนี้ที่ผมอ่านมาเนี่ย มีหนังสืออยู่ก็จะมี murakami หนึ่งคน แล้วก็มี murakami หนึ่งคน มีจอห์นสไตน์แบกแล้วก็มีแฮมมิงเวย์ใช่ไหมครับ แล้วก็มี ใครนะแฮมมิงเวย์ จอห์นสไตน์แบกแฮมมิงเวย์ murakami อ๋อและอันนี้อีกคนหนึ่งก็เป็นนักเขียนเหมือนกันซิดนีย์เชลดอนนี่ก็สนุกสนุกมากนะครับ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังอ่ะ คือแล้วก็มีสตีเฟนคิงคือคนที่จะเป็นอยากเป็นนักเขียนนิยายอ่ะน่าจะต้องซื้อมาอ่านนะ อันนี้เป็นสำนักพิมพ์กำมะหยี่นะครับ พิมพ์ปีไหนไม่รู้คุณอัดบุญนาคบุญตาพาณิชย์แปล พิมพ์เมื่อปี อันนี้พิมพ์ครั้งที่1ตุลา2560โอ้อันนี้ครั้งที่1เลยเหรอ เดี๋ยวหนังสือครั้งที่1นี่ผมก็จะไม่ค่อย เวอร์ชันแรก edition แรก first edition ก็ไม่ขายนะครับ อันนี้ไม่ขายเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเฉยๆคือเราเก็บสะสมไว้ไง ก็เขาเล่าตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่านักเขียนนิยายเป็นกลุ่มนักเขียนนวนิยายเป็นกลุ่มคนใจกว้างหรือไม่ตอนเริ่มเป็นนักเขียนนวนิยายว่าด้วยรางวัลวรรณกรรมว่าด้วย originality เอาล่ะจะเขียนอะไรดีดึงเวลามาเป็นพวกการทำงานใช้แรงกายเป็นส่วนตัว การใช้งานแรงกายเป็นส่วนตัวขั้นสุดโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเล่าไปแต่ผมมีความรู้สึกครึ่งแรกๆมันดูเป็นบทความไง แต่มันก็สนุกแต่แรกๆมันสนุกตึงๆแต่ก็เราพออ่านแล้วเราก็เลยรู้ว่า อ่านแล้วก็เลยรู้ว่า murakami ก็สมที่เป็น murakami ละครับ นะครับเขามีวินัยในการเขียนมากนะ เพราะที่ผมจำได้ถ้าจำไม่ผิดก็ตื่นตี 4ตี 5มาเขียนทุกวันเสร็จแล้วเขียนเสร็จก็ไปวิ่งเนี่ยนะครับ ก็ เดี๋ยวนะข้างหลังปกเขียนว่าอะไร หนังสือเล่มนี้จะเป็นไกด์บุ๊ก หนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้จะเป็นไกด์บุ๊กหรือหนังสือแนะแนวสำหรับผู้ที่ต้องการจะเป็นนักเขียนนวนิยายได้หรือไม่นั้นบอกตามตรงว่าผมเองก็ไม่รู้ผมแค่คิดจะเล่าว่าในฐานะนักเขียนนวนิยาย ต้องเดินทางมาด้วยเส้นทางแบบไหนและ ย่างก้าวมาด้วยความรู้สึกใดจนมาเป็นอย่างทุกวันนี้แน่นอนว่าถ้ามีนักเขียนชนิดมีนักเขียน100คนก็ย่อมมีวิธีการเขียนนิยาย100อย่างของแบบนี้ ให้แต่ละท่านคิดตัดสินอย่างรอบคอบ เองจะดีกว่าแต่หากหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์อะไรขึ้นมาแม้เพียงสักนิดจริงๆผมก็จะดีใจมาก ก็อยากจะบอก อาจารย์murakami ว่ามีประโยชน์ครับมีประโยชน์มากทีเดียวสำหรับคนที่ อยากเป็นนักเขียนหรือมองว่าอาชีพนักเขียนนิยายเป็นอย่างไรก็อ่านไว้เป็นบริบทข้างเคียงก็ได้ครับสนุกมากทีเดียว สนุกแบบที่มันเป็นบทความกึ่งสารคดีกึ่งนิยายกึ่งเรื่องเล่ากึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น